บุญแปลว่าที่มาของความสำเร็จ กุศลแปลว่าผลที่เกิดจากการทำบุญ คนเราเกิดมาร่ำรวย สวยรวยทรัพย์นับปัญญา ก็เกิดจากการกระทำ ในบุญกิริยาวัตถุสิบ เราต้องเข้าใจคำว่าบุญนะ บุญแปลว่าที่มาของความสำเร็จในเรื่องนั้นๆ พระเจ้าจึงกำหนด ค้นหาว่า คนที่จะเกิดมาแล้วเนี่ยมีความสมบูรณ์ในชีวิต ต้องทำอะไรบ้าง ก็พบว่าต้องทำบุญให้ครบสิบประการ ที่ว่าบุญกิริยาวัตถุสิบหนึ่งทาน การทำทานก็คือบริจาควัตถุทานที่ดินบ้านช่อง ทำอะไรได้อันนั้นพระเจ้าตัด ปลูกพริกได้กินพริก ปลูกมะเขือได้กินมะเขือ ถ้าเราถวายยานพาหนะเราก็ได้ยานพาหนะ ถวายยารักษาโรคเราก็ไม่เป็นคนไม่มีโรค ถวายผ้าไตรจีวรเราก็มีผ้าที่สวยงามมีเครื่องประดับต่างๆนานา ชีวิตจะขับเคลื่อนในโลกนี้ได้ อย่างสมบูรณ์ เกิดชาติใดพบความสุข ความสมหวังก็ต้องอาศัยบุญ ดังนั้นจำเป็นจึงต้องทำบุญ เมื่อมีผู้รู้ท่านบอกว่าทำบุญแล้วจะดีก็ ก็ทำไป เราจะสัมผัสได้เวลาเราทำปั๊บเนี่ยใจเราจะมีความสุข จุดประสงค์ของการทำบุญอีกอันหนึ่งก็คือเพื่อสร้างมิตรภาพขึ้นในสังคม เมื่อเราให้ทานซึ่งกันและกันแล้วเนี่ย มันก็ก่อให้เกิดมิตรภาพ ดังมีนิทานเรื่องหนึ่งเศรษฐีหาลูกเขย นะถ้าใครสามารถตอบโจทย์คำถามนี้ได้ก็จะให้เป็นลูกเขย เพราะว่าเศรษฐีมีลูกสาวสวยอยู่คนหนึ่ง เขาต้องการลูกเขยที่มีปัญญามาดูแลรักษาทรัพย์เขา ก็ตั้งโจทย์ว่ามีปลาหนึ่งตัว ทำยังไงจะได้กินนานๆ ก็มีคนมาสมัครเยอะเป็นร้อยเป็นพันต่างก็ให้เหตุผลว่าต้องเอาไปทำปลาย่างปลาเค็มปลาแดกปลาระ ไม่ถูกสักข้อจนหนุ่มคนหนึ่งซึ่งเป็นพระเอกก็บอกว่าต้องเอามาแกง แล้วแบ่งให้กับประชาชนทั่วๆไป เศรษฐีก็ถามว่าเอ้าถ้าแบ่งมันก็หมดเลยสิ หนุ่มคนนี้ก็บอกว่าใช่ก็หมดในวันนั้นแหละแต่เราจะได้มิตรภาพ คนนั้นได้ปลามาเขาก็มาให้เราคนนี้มาได้มาก็มาให้เรา เราก็เลยมีเพื่อนมิตรสหายเลยไม่อดไม่อยากเลยได้กินไปนานๆนี่แหละเรียกว่าทำบุญเป็นเหตุผลที่สำคัญถ้าเราหมั่นทำทานใจเราก็เบา เวลาทำสมาธิก็รุ่งโรจน์โชตนาการไม่ห่วงในทรัพย์ในสินและที่สำคัญคนที่ชอบทำบุญทำทานเนี่ยเวลามีของหายของคนนั้นหายของคนที่หายจะไม่เล็งมาที่เรา เพราะเราเป็นคนทำทาน คนทั้งหลายก็จะมองว่าคนคนคนนี้เป็นคนชอบทำบุญทำทานเรื่องอะไรที่เขาจะมาเอาของแค่นี้ และเราชอบทำบุญไปเรื่อยๆไปที่ไหนก็มีคนคอยต้อนรับเรา ผลจะได้ทันที นี่เองเป็นเหตุผลสำคัญ บุญจึงเป็นที่มาแห่งมิตรภาพ บุญจึงเป็นที่มาแห่งความสุข บุญแปลว่าที่มาของความสำเร็จ ดังนี้แลเจริญพร บาป ของคนที่มีสติปัญญาด้อยหรือน้อยหรืออาจจะปัญญาอ่อนประเภทนี้ ก็มี บาปจากวจีกรรม บาปจาก